สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้เราก็ลองใช้มือถือในการเข้าใช้งาน www.studio.com นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องใหม่นะ เราจะตั้งเวลาของตัว VDO Shorts YouTube นะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ของ YouTube แล้วก็กำลังอัปโหลดนะ อันนี้ก็จะเป็นอัปโหลด Short นะคะ ซึ่งโทรศัพท์เราก็จะมีแอปของ Studio อยู่นะคะ แล้วทีนี้ตัวนี้ก็จะเด้งมาที่แอป Studio ด้วยนะคะ คราวนี้เราก็จะใช้ตัวนี้นะอัปโหลดนะคะนะเขาเด้งขึ้นมาเราก็เลือกไฟล์งานที่เราจะอัปโหลดค่ะ เลือกไป1ช็อตนะคะ ก็เป็นแนวตั้งเนาะ55 วินาที 55 วิใช่ แล้วก็ใส่ชื่อพิมพ์ลงไปตามปกติค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ตั้งแฮชแท็กไว้ มันก็จะขึ้นนะคะแฮชแท็กมาให้เราเลือกนะคะ อันนี้เราก็ใส่ไป แล้วทีนี้ก็มาเลือกผู้ชมนะ คราวนี้ก็ไม่ใช่เด็กนะคะ แล้วก็ back กลับไปนะคะ โดยลูกศรด้านบน แล้วก็มาเลือกตามปกติค่ะ ตรงอนุญาตนะคะ เราก็อนุญาตแค่ให้รีมิกแค่เสียงนะคะ แล้วก็ back กลับไปนะคะ ที่ลูกศร คราวนี้มาตรงสำคัญที่คำว่าสาธารณะนะคะ เราก็จะคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกเป็นสาธารณะเสร็จแล้วมาที่ตั้งเวลา เราก็เลือกตั้งเวลาได้ค่ะ แล้วก็เลือกวันเดือนนะ แล้วก็ทีนี้ก็จะไปตกลงนะคะคำว่าตกลง จากนั้นเราก็เลือกเวลาที่จะให้เผยแพร่นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกเวลาแล้วก็วินาทีได้ด้วย คราวนี้ก็ back กลับมาค่ะ แล้วก็ดูเวลาที่เราตั้งตอนนี้ 07 น.นะคะ เช็คอีกทีแล้วก็กดอัปโหลด Short ค่ะ โอเค ให้เขาอัปโหลดไป เดี๋ยวมาดูอันที่เราทำการตั้งเวลาไว้แล้ว เราจิ้มเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะแก้ไขได้ไหมนะ เราก็โอเค คลิกเข้ามา เราตั้งเวลาไว้ตอน 2 ทุ่ม ไม่ใช่นะ อันนี้เราตั้งไว้ 8 น.นะคะ ในคอมพิวเตอร์เรานะ เราก็ต้องทำใหม่สิ เราต้องตั้งเป็น 8 0.8 น.นะคะ เราก็ตั้งใหม่เลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาเป็น 18 น.เนาะก็ 6 โมงเย็นของบ้านเรานะคะ จะได้ไหม โอเค เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เราก็มา back กลับไปดู มันเปลี่ยนเป็น 18 น.แล้วนะคะโอเค ก็รอไอ้ตัวนั้นอัพเสร็จพอดีเลยนะคะ ตัวที่เราเพิ่งลงอัพไป แล้วคราวนี้เราจะแก้ไขวิดีโออันตะกี้นะ ที่เพิ่งอัพเสร็จไปนะคะ 7 น.มันจะซ้ำกันน่ะ เราก็เลยต้องแก้ไขนะคะ เดี๋ยว คราวนี้ก็ตกลงวันที่ไปก่อน เวลาตรงนี้ถ้าจิ้มตรงที่เป็นแป้นพิมพ์นะ มันก็พิมพ์ได้นะคะ แล้วก็จะพิมพ์เลข 10 เท่าไหร่ดี เอา 4 โมงเย็นบ่าย 4 ก็ 16 น.นะคะ จากนั้นก็แบ็กกลับไปนะ ที่ลูกศรด้านบนนะคะ โอเค บันทึกนะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นะก็วิธีการทำก็ประมาณนี้